จริงๆแล้วต้องบอกว่าบุรินทร์เนี่ยเขาติดต่อมาเขาบอกว่าพี่อยากจะให้พี่เนี่ยมาขึ้นเวทีร้องเพลงด้วยกันหน่อยได้ไหม คือตอนนั้นเนี่ยบุรินทร์ไปออกสามแซบ
ใช่ครับแล้วเราเจอกัน
ไปออกสามแซบนะฮะแล้วก็เจอกัน
ใช่ครับ
แล้วปรากฏบุรินทร์บอกว่าพี่ครับพี่ติดค่าลิขสิทธิ์ผมอยู่นะครับ
ผมมีหลักฐานด้วยฮะ จริงๆ พี่หนุ่มไปเล่นคอนเสิร์ตที่ Impact นี่แหละฮะ แล้วนำเพลงหยุดไปร้องครับ ขอหลักฐานหน่อยฮะ วันนี้ จุดประสงค์หลักคือพี่หนุ่มต้องมาใช้หนี้พวกเราครับ
คือบุรินทร์บอกว่าอยากให้มาขึ้นหน่อยเพราะว่าต้องมาจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้เขา ก็คิดในใจเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วกูร้องอยู่กี่เพย์บอยแล้วครั้งหน้าถ้าโป้ทำกูต้องมาอีกหรือเปล่า
นี่แหละฮะ จริงๆบอกพี่หนุ่มน่ารักมากครับพอผมผมโทรไปเชิญพี่หนุ่มพี่หนุ่มบอกว่ายินดีมากๆ แล้วก็บอกว่าค่าใช้จ่ายไม่พี่ไม่คิดบุ อันนี้เป็นสิ่งที่ตบมือดังๆให้กับ
ขอบคุณครับ
ผู้ชายที่เจอแต่เรื่องเครียดจากคนอื่นทุกวัน
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยคือชื่อว่าเพลงเนี้ยที่เอามาร้องอ่ะเชื่อว่าหลายๆคนคงคงจะชอบ